ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะออกกำลังกายวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกลับมา ถึงกรุงเทพ โดยสวัสดิภาพขับรถมาเรื่อยๆนะฮะปกติเนี่ยถ้าขับรถจากอุดรมาขอนแก่นด้วยเหตุที่ว่าบางทีทานข้าวเช้าเสร็จแล้วขับ ดังนั้นก็ต้องแบบประคองตัวนะไม่ให้แบบตัวเองง่วงค่อยๆขับมาสบายๆเดี๋ยวก็ พักตามปั๊ม เดี๋ยวก็ จิบกาแฟนะหรือเครื่องดื่มประเภทอื่นๆนะ ขับมา บางทีถ้าถึงโคราชก็จะ แบบ ทานข้าวแล้วก็ ต่อมานะก็นี่ก็เป็นรูทีนของผมในช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วงนี้กำลังทำบ้านให้แม่ที่อุดรนะครับ บางทีก็ ออกไปซื้อของนะเวลาไปอุดร ออกไปซื้อของอุปกรณ์ก่อสร้าง ควบคุม <laughs> พวกช่างทั้งหลายก็เป็น น้องๆนะฮะที่อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละก็มาช่วยทำ ก็ บอกไปบอกว่าทำนู่นทำนี่นะฮะ กลับมาได้ เดือนกว่าๆนะ จากการเป็นเอกอัครราชทูตที่กรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นความภูมิใจ จาก เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะฮะที่ เจริญเติบโตขึ้นมา เป็นถึงเอกอัครราชทูต ของไทย ผมเป็นทูตถึงสองประเทศดังนั้น ก็ทำให้มองเห็น ภาพที่กว้างทีเดียว โดยเฉพาะภาพระหว่างความสัมพันธ์ของไทยกับลาตินอเมริกาความสัมพันธ์ของไทยกับตะวันออกกลางซึ่งผมมองว่าสามารถที่จะพัฒนาให้ ให้สูงขึ้นเจริญขึ้น มีบางยุคบางสมัยที่ เรามีรัฐบาลหรือ หรือรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศที่ สนใจเรื่องพวกนี้ ก็จะมี ความกระชุ่มกระชวยแต่ก็จะเป็นระยะระยะ <laughs> การทูตไทย ยังเป็นแบบนี้อยู่คือยังไม่ ยังไม่แบบ เอ่อ แบบ มี outreach ที่ไกลๆอ่ะคือมีแต่ว่ายังยัง ยังอยู่ในระดับใกล้ๆนะก็ยังยังอยู่ในวนเวียนอยู่แถบประเทศเพื่อนบ้านนะก็ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยว่า ก็ยังอยู่ในแถบเนี้ยยังไม่ได้ ก้าวไกลออกไป ถ้าประเทศไทยต้องการที่จะเจริญเนี่ยการทูตต้องเข้มแข็งต้องก้าวออกไปไกลๆนะไปลาตินอเมริกาไปตะวันออกกลางไปแอฟริกา เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นโจทย์อ่ะใครอยากจะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศต่อไปเนี่ยเรื่องพวกนี้ต้องคิดไว้ก่อน คือ โดย โดยอดีตอาจจะเป็นเรื่องของโควต้าของพรรคมาก็มาสั้นๆความคิดในเรื่องของของการที่จะทำอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็เลยไม่ได้มากนะ เป็นสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับประเทศไทยเพราะว่า ตอนผมเป็นทูตอยู่ที่เปรูเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นอย่างเพื่อนเกาหลีใต้ทูตเกาหลีใต้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรัฐมนตรีมารัฐมนตรีมารัฐมนตรีมาเขามาลาตินอเมริกา ไปที่โคลอมเบีย เพราะว่าผมเนี่ยดูแลเปรูโคลอมเบียโบลิเวียเอกวาดอร์เวเนซุเอลาด้วยเนี่ยนะไปโคลอมเบียก็เช่นกันท่านทูตของเกาหลีใต้ก็พูดเหมือนกันแต่แต่ผมมาดูเอ ผมเป็นทูตไทย เรื่องที่จะให้รัฐมนตรีของไทยเนี่ยไปลาตินอเมริกาเนี่ยยากมาก รัฐมนตรีต่างประเทศก็แทบจะไม่ได้ไปนะ คือเนี่ยทำให้ทำให้เราขาด คือ การที่ประเทศเราเราอาจจะแบบรู้สึกเฉยๆอ่ะแต่คนอื่นเขาขยันขันแข็งอ่ะเขา active อ่ะ เราก็จะถูก แซงใช่ไหม หรืออ่ะยกตัวอย่างการเยือน ที่ประเทศต่างๆบินไปเยือนสมมติเวียดนามอินโดนีเซีย สิงคโปร์ แต่ไม่ได้มาไทย <laughs> นี่ก็แสดงให้เห็นถึงถึงศักยภาพของเราอะว่าว่าอยู่ตรงนี้ ทำไม <laughs> เมื่อไหร่อะไรอะไรเงี้ยนะ บางครั้งผมก็พูดกับทูต ยุโรปบางท่านซึ่งบางท่านเนี่ยเคยเป็นทูตประจำประเทศไทยนะฮะเราก็ได้มีโอกาสพูดกันแบบเปิดอกหลายเรื่องอะแต่ผมไม่สามารถที่จะพูดเปิดเผยในที่สาธารณะแบบนี้ ถ้าท่านสนใจอยากจะฟังเรื่องราวเนี่ยก็คงต้องมามาหา <laughs> หรือว่านัดหมายพูดคุยกัน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าไปนะครับ บางครั้งผมก็พูดไปในเชิงของหลักการผมพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของการไปพูดกระทบคนนู้นคนนี้เพราะไม่ใช่วิถีของผมอ่ะใช่ไหมผมก็จะพูดในหลักการซึ่งนำไปปรับใช้ได้แล้วก็พยายามให้คำแนะนำบางครั้งอย่างในโซเชียลมีเดียก็เคยเห็นนะอย่างเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเข้ามา พูดแบบบางทีก็มาคอมเมนต์ในในสิ่งที่ผมพูดนะอย่างใน short ก็บอกว่าไร้สาระไร้สาระ <laughs> อะไรเงี้ยแต่โอเคพูดอย่างนั้นมันง่ายไร้สาระ แต่ว่าสาระคืออะไรเรามีสาระหรือยังนะฮะการที่เราพูดว่าคำพูดของคนอื่นไร้สาระเนี่ยสาระอยู่ตรงไหนเราต้องโอปนยิโกย้อนเข้ามาตัวเองใช่ไหม ตราบใดที่เรายังไม่สามารถที่จะโอปนยิโกย้อนเข้ามาตัวเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ไม่มีความหมายเลยไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรสำหรับ ตัวเรานะนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่า นี่แหละ คือเราต้องมีมี self เอ่อ awareness นะรวมทั้งสามารถที่จะวิพากษ์ตัวเองได้ วิจารณ์ตัวเองได้ อย่างอย่างความเป็นพุทธเนี่ย ต้องเป็นเรื่องของปัญญาชน ความเป็นพุทธเนี่ยจะต้องวิพากษ์ตัวเองได้ จะจะต้องสอนตัวเองได้นะฮะเราดีหรือยัง ถ้าเราไม่ดี จะปรับตัวให้ดีขึ้นไหม อันไหนมันยังขาดใช่ไหมอันไหนยังขาด ถ้าขาดแล้วจะแก้ไหม หรือไม่แก้ หรือว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของโอปนยิโก ก็ใช้ทุกเรื่อง การต่างประเทศก็ใช้ การทูตก็ใช้ ในในฐานะที่ผมเป็นทูตผมก็ต้องใช้เออว่าเออเรายังขาดอะไรบางอย่างก็สมมติเราบอกว่า ต้นทุนคืออย่างนี้การเดินหน้ามีต้นทุนแบบนี้เราเราจะอยู่เฉยๆอ่าโอเคเป็นการตัดสินใจเพื่ออยู่เฉยๆแต่ทุกอย่างมี cost ใช่ไหมครับเมื่อมี cost แล้ว การอยู่เฉยๆเนี่ย บางครั้งเป็นสิ่งที่ดีแต่บางครั้งเป็นการเสียโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอยู่ในโลกใบนี้ซึ่งเราไม่ได้อยู่ในโลกประเทศเดียวแล้วอย่างที่ผมบอกว่าศักยภาพของเราเนี่ยยังไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นประเทศชั้นนำของโลก ดังนั้น การที่เราอยากจะทำอะไรตามใจเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า เราไม่ได้เป็นประเทศชั้นนำที่จะแบบทุบโต๊ะใช่ไหมครับเรายังต้องพึ่งพาเพื่อนฝูงพึ่งพา system พึ่งพาระบบ ของโลกเนี่ย ดังนั้นเราก็ต้องมีเพื่อนเราก็ต้องทำตัวให้อยู่ในกฎเกณฑ์ เราต้องแสดงความจริงใจจริงจังนะ นั่นก็เป็นส่วนที่เราจะแสดงแต่คนอื่นที่มาเกี่ยวพันกับเรายกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านก็เช่นกันก็ต้องทำแบบนั้นเช่นกันถึงจะอยู่ในสังคมโลกนี้ได้อย่างอย่างมีความผาสุกเนี่ยนะครับก็ อยากจะพูดเกริ่นตั้งแต่ต้นในในฐานะที่ เป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะอายุหกสิบ จริงๆหกสิบเอ็ดนะฮะผมอายุหกสิบเอ็ดไม่รู้ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะ <laughs> แต่แต่ผมก็กระชุ่มกระชวยนะผมก็คิดว่าในฐานะคนอายุหกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยผมผมแข็งแรงแล้วการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ก็ต้องมีวินัยใช่ไหมครับตอนนี้ผมได้ประโยชน์จากการมานั่งอาบแดด แดดนี่เป็นสิ่งที่สิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งบางคนละเลยนะคือ เท่าที่ทราบคนที่อยู่ในประเทศเอเชียหรือประเทศแดดแรงๆเนี่ยจะขาดวิตามินดีเพราะว่าไม่ได้เจอแดดและการเจอแดดก็ต้องเจอใน เวลาที่เหมาะสมตอนนี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นเวลาที่ที่ตอนเช้ามากนะนะแล้วก็ อาจจะได้ไม่เยอะแต่ว่าผมก็มองว่าได้ไม่เยอะก็ดีกว่าไม่ได้นะฮะ ผมก็ ไปต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดก็เห็นว่า ชาวนาเนี่ยนะครับชาวนาเนี่ยผมก็นั่งจดอยู่ เกษตรกร รายได้น้อยเว้นแต่คนที่มีที่ดินมาก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครอบครัวสมัยก่อนเนี่ยมีลูกเยอะ เจ็ดแปดคนบางคนอาจจะถึงสิบคนเนี่ยแบ่งไปแบ่งมาก็เหลือคนละสามไร่บ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ทำให้ก็ที่ดินไม่มากก็ปลูกอะไรก็ได้ไม่มากใช่ไหมก็ปลูกแบบพอกินน่ะแต่ว่าพวกเขาขยันนะชาวนาเกษตรกรในต่างจังหวัด ผมอยู่ที่อุดรบ้านแม่อยู่ที่หนองวัวซอผมก็ไปนอนที่หนองวัวซอตื่นเช้าเนี่ยผม เอาแค่ตีสองละก็ได้ยินเสียงคน ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปขับแทรกเตอร์ออกไปตื่นเช้ามากตีสองตีสามตีสี่ห้าโมงหกโมงนี่อย่าอย่าไปฝันเลยแบบว่านั่นคือแบบสายแล้วนะ เขาไปนา ไปใส่ปุ๋ยไปกรีดยาง ทำให้ร้านขายปุ๋ยเนี่ย แหมแบบ เป็นดอกเห็ดแล้วคนที่ทำ กิจการแบบนั้นก็ร่ำรวยนะฮะ คนที่ค้าขายเนี่ยร่ำรวยสามารถที่เก็บเงินขยายกิจการซื้อที่ดิน สร้างห้องเช่านะสร้างเป็นตึกแถวชั้นเดียวเนี่ยเป็นห้องเช่าได้ให้เช่าในราคา สามพัน บาทบ้าง สี่พัน บาทบ้างนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็เห็นได้ว่า เออคนที่เขาเอาตัวเองออกจาก poverty หรือว่าความยากจนเนี่ย เขาทำยังไงก็คือว่าเขาค้าขายไม่ได้ทำแค่เกษตรอย่างเดียวการทำการเกษตรอย่างเดียวตอนนี้ ผมมองว่าคง คงแบบ ไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แบบ ในสังคมยุคใหม่อ่ะนี่หมายถึงว่า สำหรับเกษตรกรทั่วๆไปนะ หากเป็นเกษตรกรรายใหญ่อย่างเช่นว่ามีที่ดินห้าสิบไร่ ร้อย ร้อยไร่พันไร่อย่างเงี้ยก็อยู่ในฐานะแบบคนรวยแล้วเนี่ยเป็น landlord แล้วก็แบบ เราไม่ต้องไปเป็นห่วงเขานะครับ ผมมาที่นี่สิ่งหนึ่งคือผมมาตั้งแต่เช้ามืดขับรถมาตั้งแต่มืด แล้วผมก็เห็นว่าเออมีมีเรื่องของคนไร้บ้านด้วยนะที่เนี่ยมีเรื่องของคนไร้บ้านบางคนก็ นอนในรถอยู่ในรถนะฮะก็เหมือนแบบในสหรัฐเนี่ยนอนในรถอยู่ในรถเขาก็ นอนในรถมีแมว บางครั้งก็ไปนอนอยู่ข้างหลังรถนะอยู่นอกรถนะฮะปูเสื่อนอนนะฮะคนก็มองไม่ค่อยเห็นผมก็มองแต่ว่าผมเห็นแมวนะผมเห็นแมวบางทีก็เออก็ก็ดูแล้วก็น่าสงสาร นี่คือคนที่ค่อนข้างดีหน่อยนี่มีรถนะมีรถแต่ว่าไร้บ้าน แต่จะมีอีกพวกหนึ่งที่ไร้บ้านแล้วไม่มีรถไม่มีอะไรสักอย่างก็สะพายเป้ <laughs> เหมือนผมเนี่ยผมก็สะพายเป้ไปไหนมาไหน แล้วก็ถ้าตอนเพราะว่าที่สวนสวนเขาเปิดประมาณตีสี่ครึ่งใช่ไหมก็คงเข้ามาได้ตอนประมาณตีสี่ครึ่งเขาก็ไปนอนตามพุ่มไม้อะไรก็คงได้นะคงไม่มีใครว่าเว้นแต่ว่าแบบไปทำอะไรที่ ไม่เป็นที่เหมาะสมอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าผิดกฎหมายนะ ก็นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มองไปในอนาคตเราจะทำยังไงให้คนเนี่ยมีความรู้สึกภูมิใจ ในความเป็นเป็นคนไทย ในความเป็นเจ้าของประเทศ ไม่ต้องเร่ร่อน ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่ทราบว่าทำไมถึงเป็นคนเร่ร่อนคนจรจัดหรือไม่มีบ้านอาจจะมีหนี้สินบ้านถูกยึด นะฮะเพราะว่าผมดูทะเบียนรถของคนที่มานอนในรถเนี่ยก็เป็นทะเบียนต่างจังหวัดก็ไม่แน่ว่า บ้านถูกยึด หรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่เราไม่รู้นะ ก็หวังว่า เขาจะแก้ปัญหาของเขาได้เพราะว่าบางคนก็เป็นสุภาพสตรีอายุเยอะแล้วนะฮะ อายุไม่ไม่ไม่มั่นใจอาจจะอายุเท่ากับผมอะหกสิบ หรือเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ไม่ใช่วัยที่จะ ออกมาอยู่ตามถนนน่ะเว้นแต่ว่าแบบบางที เเราจะไปเดินธุดงค์นั่นก็เป็นเป็นแบบเป็นครั้งเป็นคราวนะ <laughs> ไปเดินธุดงค์ซึ่งผมก็มีแผนการอยากจะไปเดินธุดงค์ของผมบ้างเนี่ยนะบางคนก็มาคอมเมนต์ใน YouTube บอกว่าโอ้ยอันตรายอย่าไปเลย ให้ผมทำ ไอ เอฟ หรือมามาออกกำลังกายในสวนอย่างเงี้ยนะบอกเขาบอกสวนลุมเขาไม่รู้ว่าผมมาออกกำลังกายในสวนจตุจักรเขาบอกว่าทำ ไอ เอฟ กินข้าวหนึ่งมื้อความจริงเขาไม่รู้ว่าผมอ่ะกินข้าวหนึ่งมื้อ <laughs> จริงๆอ่ะผมไม่กินก็ได้แต่แต่เนี่ยคนก็จะคอมเมนต์เอ๊ะทำไมแบบ แบบอ้วนท้วนแต่ด้วยเหตุที่ว่า คือผมก็ฉลองศรัทธาถ้าจะว่าไปอ่ะ เวลาเราไปเยี่ยมบ้าน ญาติพี่น้องก็อยากจะให้เรากินข้าวเวลาเรากินข้าวได้เขาก็มีความสุขเนี่ยมันเป็นนะแต่ตัวเราถามว่าเราอยากกินไหมเราก็ไม่ค่อยอยากกินแต่ว่าถ้าเรากินนิดๆหน่อยๆมันก็ดูแบบ แปลกใช่ไหมผมอยากจะ อยากจะแบบว่าอดอาหาร สามสี่ วันแล้วก็กินครั้งหนึ่งอดอาหาร สามสี่ วันกินครั้งหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ไม่ไม่ถึงจุดนั้นสักทีถามว่าผมทำได้ไหมผมเชื่อว่าผมทำได้นะฮะแต่ว่ามันก็มันก็อยู่ในสังคมอ่ะคือการอยู่ในสังคมก็ต้อง ก็ต้องทำตามโลกนิยม <laughs> ตามที่สังคมนิยมใช่ไหมฮะอ่ามันไม่ไม่งั้นก็เป็นที่ติเตียนเข้าสังคมไม่ได้นะ ก็เลยเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่อ่ะโอเคก็ค่อยๆ go slow ไปช้าๆนะไปช้าๆทีนี้ เมื่อวานเนี่ยได้มีโอกาสผ่านไปทางรัตนาธิเบศร์ พอไปรัตนาธิเบศร์แล้วเนี่ย ก็ไปหาทานเนื้ออยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมฮะก็ก็เยอะมากเลย จากรัตนาธิเบศร์แล้วก็เป็นซอยเล็กๆถนนเล็กๆเข้าไปแถวท่าอิฐเนี่ยนะครับ มีเยอะเลยมีมีชุมชนมุสลิมด้วยมีวัดด้วยมีคนพุทธมีมุสลิมนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากว่าคนพุทธคนมุสลิมคนทุกศาสนาเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะ เราเนี่ยเป็นประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประชากรชาวพุทธและผมก็ ไม่อายที่จะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศพุทธนะแต่แต่เราเนี่ย ยอมรับทุกศาสนา การประพฤติปฏิบัติทุกศาสนาว่าว่าดีนะฮะแล้วก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันทุกคนเนี่ย สามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันแต่แต่ถ้าถามผมนะด้วยเหตุที่ว่าผมมีประสบการณ์เยอะเนี่ยถ้าถามผมผมก็กล้าพูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศพุทธนะ เพราะว่าสมมุติถ้าอยู่ในตะวันออกกลางอ่ะเขาก็เป็น Islamic State กันทั้งนั้นน่ะถามเขาว่าเป็นประเทศ ศาสนาอะไรก็เป็นอิสลามเขากล้าพูดกล้าทำ มันไม่มีอะไรที่จะต้องอายนะ แต่ว่าก็คือก็เป็นแบบนี้แหละ เราก็ไม่ต้องอายในความเป็นชาวพุทธใช่ไหมตะวันออกกลางเขาก็ไม่ได้อายในความเป็น เป็นความเชื่อนะความเชื่อนี่มันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เคารพนะเราเคารพเราก็ไม่ไม่ไปก้าวก่ายแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ดีมาก ที่ผมเห็นที่ ยู เอ อี ก็คือในเรื่องของ เรียกว่าหลักการด้าน ขันติธรรมมีคนพยายามแปลนะ tolerance คือคือความอดกลั้นอดทนขันตินะฮะก็หมายถึงว่า ถึงแม้ศาสนาอื่น เข้ามาในประเทศก็ยอมรับนี่ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดี ทำให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายในช่วงรอมฎานรอมฎานผมก็ผมก็อดนะเหมือนอย่างพี่น้องมุสลิมทั้งหลายผมอดเหมือนกันเลยนะถือศีลอดเหมือนกัน นะผมก็ คิดว่า เราต้องเรียนรู้ในสิ่งอื่นๆนะ ผม อยากจะไปสัมภาษณ์ ชุมชนมุสลิมอยากไปสัมภาษณ์อิหม่ามเนี่ยในในประเทศไทยนะนี่ก็วางแผนกันอยู่นะ ผมก็คงจะเริ่มออกไปสัมภาษณ์ผู้คน document เรื่องราวต่างๆของเขา ที่ผมคิดว่าเป็น ประโยชน์กับสังคมอาจจะมีคนดูไม่มากแต่ไม่สำคัญขอให้คนดูแค่หนึ่งคนเนี่ยได้ประโยชน์จากนั้นน่ะผมเชื่อว่าดีกว่าคนดูเป็นล้านแต่ว่าดูเพื่อความสนุกแต่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนั่นนะผมไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นสิ่งที่ ดีเยี่ยมนะครับผมไปเจอ คุณลุงปรีชาซึ่งเป็นเจ้าของสวนอินทผลัมแถวบางบัวทองเนี่ยคุณลุงปรีชามีที่ดินอยู่แถบบางบัวทองเนี่ยห้าร้อยไร่นะฮะ เยอะมากนะ แบบพอถามว่าโอ้คนนั้นก็เช่าที่ดินผมคนนี้ก็เช่าที่ดินผมโอ้ นี่คือ landlord ที่ใหญ่ คนหนึ่งอ่ะแล้ว จุดเริ่มต้นก็คือว่าไม่มีอะไรเลย เนี่ย คนอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ ผมว่า หากเราเรียนรู้จากเขาเนี่ยเราจะได้ประโยชน์นะจากไม่มีอะไรเลยที่ดินแม้แต่ ตารางวาหนึ่งก็ไม่มีทำอาชีพก็ทำอาชีพเหมือนคนปกติแต่เก็บหอมรอมริบ ซื้อที่ดิน เลี้ยงเป็ดอะไรเงี้ยนะฮะค่อยๆขยับขยายมานะฮะซื้อที่ดินมีที่ดินที่อื่นขายได้กำไรมาก็มาซื้อที่บางบัวทอง บวกกันเบ็ดเสร็จเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยไร่นะ ใหญ่มากโอ้โหนะโอ้โหลองไปทางกาญจนาภิเษกลองไปทางรัตนาธิเบศอะไรเงี้ยเราดูซิว่าถ้ามีคนมีที่ดินขนาดนั้นนะ จะร่ำรวยขนาดไหนในยุคนี้นะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เนี่ยผมอยากจะไปแบบเนี้ยไปไปพูดคุยไปสอบถามไปแบบ ผมเนี่ย guerrilla warfare ไปแบบกองกองทัพแบบ ไม่มีรูปแบบ <laughs> ตามสไตล์ของผมเนี่ยนะ ก็เลยคิดว่าจะเริ่มไปแล้วนะฮะไปสัมภาษณ์คนที่ จะเป็นประโยชน์กับสังคม document เรื่องราวเขาไว้นะฮะในวันหนึ่งมีคนมาดูแล้วเขาก็ได้ประโยชน์เนี่ยผมก็จะดีใจนะไปไปพูดคุยกับศิลปินแห่งชาติคนที่อยู่ในวงการศิลปะวัฒนธรรม Arts and Culture ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นการจรรโลงสร้างสุนทรียภาพให้กับเราเนี่ยก็ก็ไปหรือว่า หาก คนที่ไร้บ้านจรจัดเขาอยากจะให้สัมภาษณ์นะผมก็คิดว่าวันหนึ่งผมก็อยากจะสัมภาษณ์เขาอยากจะคุยกับเขาเนี่ยนะฮะก็ก็หลากหลายทีเดียวนะ อ่าแล้วตอนผมไปหนองวัวซอผมก็เห็นมีนกแก้วนะบินอยู่ แต่มีเจ้าของนะฮะเขาก็ปล่อยให้บินแบบ เพื่อ เอ่อเหมือนแบบเอ็กซ์ไซส์อะนะเขาก็บินบินว่อนเล่นอยู่เออก็ดีดีดีเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีเพราะว่าตอนอยู่ลาตินอเมริกาเราเจอนกแก้วเยอะ อยู่ที่ตะวันออกกลางก็เจอนกแก้ว เขาก็จะบินอยู่อยู่นะฮะที่กรุงเทพผมก็ยังไม่เห็นว่ามีคน เลี้ยงนกแก้วแล้วปล่อยให้บินแบบนี้หรือมีนกแก้วบินใน แบบตามธรรมชาตินะฮะเขาอาจจะถ้ามีใครเลี้ยงแล้วปล่อยแบบนั้นก็อาจจะบินหนีไปเลยอะไรเงี้ยนะ อ่าแล้วก็มาถึงเรื่องของอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือเกรียนคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยที่ไม่ค่อยมีเหตุมีผลแบบว่า มีความมัน <laughs> ในการคอมเมนต์ในการสะใจก็เป็นความสุข <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆของเกรียนคีย์บอร์ดก็อ่าก็โอเคผมว่ามันก็ โอเคเราอยู่ในโลกมันก็ต้องมีสิ่งจรรโลงใจบางคนชอบแบบนี้บางคนชอบแบบนั้น <laughs> ชอบ criticize ชอบวิจารณ์นะนะใช่ไหมแต่ว่าเรื่องราว ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันมันสะใจไม่ได้อะ แม้แต่คนที่เขารับผิดชอบอยู่ในปัจจุบันเขาจะทำอะไรด้วยความสะใจมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันมันมันไม่ได้อยู่แล้วเราอยู่ในกฎเกณฑ์ของสังคมก็จะเห็นว่าเวลาไปสอบถามไปสัมภาษณ์คนที่เขารับผิดชอบเขาก็ระวังคำพูดมากก็ต้องพูดต้องต้องพยายามหาวิธีแก้ไขอย่างอย่างที่ผมพูดไปอ่ะด้วยหลักการด้วยสันติวิธีด้วยความฉันมิตรอะไรเงี้ยมันจะหนีหลักการนี้ไม่ได้ครับเราอยู่ในสังคมโลกหนีไม่ได้ฮะเราอยากจะทำสะใจเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ยมัน มันเสียหายเสียหายร้ายแรงมาก มันก็เลยเป็นสิ่งที่เกรียนคีย์บอร์ดนี่ก็อาจจะไม่พอใจแต่ว่าคนที่รับผิดชอบเนี่ยเขารู้เขารู้ดีนะฮะ อย่างผมเนี่ยเป็นเอกอัครราชทูตเนี่ยจะติดตัวผมตลอดไปนะดังนั้นถึงแม้ว่าผมเกษียณไปแล้ว ในทางเกียรติยศคนก็ยังเรียกผมว่าท่านทูตอยู่นะเอกอัครราชทูตสรยุทธ์ไปเยี่ยมญาติ <laughs> น้องๆก็วิ่งมาบอกว่าท่านทูตมาท่านทูตมาเนี่ยนะฮะก็เป็นเป็น ambassador คนนับถือนะฮะ เราก็ต้องครองตัวในด้านเกียรติยศศักดิ์ศรีการแต่งตัวก็จะต้องเนียบ ก็ ต้องเนียบหน่อยนะ ดังนั้นผมก็ยังแต่งตัวอยู่อาจจะไม่ได้ใส่สูทเหมือนเหมือนตอนเป็นทูตแต่ว่า ถ้าออกไป ถ้าจะต้องเจอผู้คนก็จะมีความเนียบเว้นแต่แบบไปแบบ ลำลองไปซื้อของอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันตามสถานการณ์ไปเที่ยวนะ ดังนั้นผมก็คิดว่า สิ่งที่ผมอยากจะแต่งก็คือว่าอาจจะใช้กางเกงสีดำหรือว่าสีเข้มนะฮะเสื้อเชิ้ตก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว อ่า เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสีเข้มอาจจะผูกหรือไม่ผูกเนคไทก็ได้เวลาผมออกนอกบ้านนะนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมวางแผนนะฮะ คือเพราะว่า เรามาถึงจุดที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะอายุหกสิบเอ็ดแล้วอ่ะ เป็นอดีตเอกอัครราชทูต ถึงสองประเทศ ดูแลถ้าบอกหลายประเทศก็มีความสำคัญทั้งนั้นเลย เปิดหนังสือมาก็ก็ได้อ่านเรื่องราวของประเทศเหล่านั้นน่ะ เราเป็นรัฐบุรุษคนหนึ่ง ไม่ว่าเราจะ เชื่อ หรือยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ เราก็ต้องวางตัวดีครอบครัวเพื่อนฝูง วงตระกูลก็ต้องดีใจหรือว่า เห็นเราด้วยด้วยความสบายใจนะครับ เกษียณไปแล้วก็มีหลาย option นะตอนนี้เกษียณมาแล้วเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับ option แรกอะอยู่เฉยๆ enjoy life ดูความสำเร็จของลูกๆออกกำลังกายเข้าวัดซึ่งหลายท่านก็พยายาม พยายาม encourage ผมแล้วไปบวชอะไรเงี้ยนะ <laughs> เวลาไปวัด เข้าวัดฟังเทศน์นั่งสมาธิท่องเที่ยวหางานอดิเรกทำให้ชีวิต สบายๆแบบ slow life ดูแลกายดูแลใจนะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนี่ก็เป็นเป็น option แรกนะสบายสบาย slow ไม่ต้องทำอะไรมากรับเงินบำนาญซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าเงินบำนาญเนี่ย เขาคิดจากเงินเดือนสุดท้ายแล้วก็มาคำนวณจากชีวิตราชการเงินเดือนสุดท้ายที่นี่ก็ไม่ได้รวม ไม่ได้รวม เอ่อ เงินประจำตำแหน่งที่เราได้เยอะๆในตอนท้ายๆเนี่ยมีเงินประจำตำแหน่งนะแต่เงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับดังนั้นก็ บำนาญก็ไม่ได้เยอะต่อเดือนนะครับ หรือว่าไปเป็นที่ปรึกษาก็ได้ด้วยเหตุผลของการที่มีประสบการณ์อาจจะมีภาคธุรกิจมาขอร้องให้ไปช่วยหรือว่าไป ให้คำแนะนำในเรื่องของตลาดต่างประเทศกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ เส้นทางที่สามอาจจะไปสอนหนังสือก็ได้สอนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือกฎหมายระหว่างประเทศ เส้นทางที่สี่อาจจะทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆมากๆเช่นทำบ้านเช่านะ ซึ่งเราก็มีเงินเก็บไม่ได้มากมายก็คงทำหลังเล็กๆอะไรเงี้ยนะ ซื้อขายที่ดินแบบแปลงเล็กๆอะไรเงี้ยแบบเป็นงานอดิเรกธุรกิจนะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบเล็กๆส่วนท่านที่แบบ มีต้นทุนเยอะท่านก็คงทำแบบมากมายนั่นก็เป็นเรื่องของท่านเป็นบุญเก่าของท่าน เรื่องต่อไปก็อาจจะทำแบบ non-profit เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมการแสดงนาฏศิลป์ดนตรีโปรโมทนักร้องนักกีฬานักมวยตั้งค่ายเพลงนะจัดเทศกาลดนตรีจัดประกวดแข่งขันร้องเพลงนะฮะการเป็นทูตติดตัวเราได้ เราได้พาสปอร์ตทูตติดตัวดังนั้นบทบาทของทูตนะเราก็จะ ต้องมีอยู่ต่อไปนะฮะ ในสิงคโปร์เนี่ยเราจะเห็นอดีตทูตหลายคนเนี่ยเป็นนักคิดนักเขียนนักพูดผู้นำด้านความคิดอย่างเช่น professor ทอมมี่โกหรือว่าคิชอร์มาบูบานีของไทยสมัยก่อนก็มีหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท ท่านถนัดคอมันคุณดิเรกชัยนามคุณไพโรจน์ชัยนามเนี่ยนะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ หลายท่านก็เคยเป็นอาจารย์ของผมนะฮะก็นี่แหละก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้อง คืนให้กับสังคมนะเดี๋ยวดูว่าผมพูดยังไงมากี่นาทีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเคารพธงชาติเดี๋ยวก็จะมีเสียงดังนะฮะงั้นผมขอยุติเทปนี้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ